กลับเข้าสู่ช่วงพิเศษของทางรายการค่ะ Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาโอกาสการลงทุนกันค่ะ หลังจากช่วงที่ผ่านมาจีนเริ่มผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า มากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันนะคะ ก็เตรียมพร้อมที่จะฟื้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วย มาตรการต่างๆเหล่านี้จะส่งผลดีต่อการลงทุนในหุ้นจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดหุ้นฮ่องกงอย่างไรกันบ้างนะคะ ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณพีรณัฐยืนยงพิสิทธิ์ ซี เอฟ เอ ผู้ช่วยผู้จัดการอาวุโสส่วนธุรกิจหลักทรัพย์ต่างประเทศจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพีรณัฐค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ มาวันนี้เนี่ยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ รอคอยวันนี้ รอคอยวันที่จีนเนี่ยเตรียมการจะเปิดประเทศนะคะ และช่วงที่ผ่านมาเราก็เริ่มได้รับข่าวดีในเรื่องนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดประเทศ เรื่องของแผนการฟื้นนะคะ เศรษฐกิจหลังจากที่เจอโควิด สิบเก้า ไปนะคะ แล้วก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เริ่มผ่อนคลายเหมือนกันเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ หลังจากคุมเข้มในช่วงที่ผ่านมา เราประเมินโอกาสต่างๆเหล่านี้กับปัจจัยเหล่านี้เนี่ยผูกพ่วงไปกับโอกาสการลงทุนยังไงบ้างคะ
ได้ครับคุณแพนก็เอ่อเรียกได้ว่าประเทศจีนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อมี development หรือว่าพัฒนาการในเชิงบวกหลายด้านเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวมาตรการควบคุมโควิดของเขานะครับจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างเข้มงวดนะครับก็คือตั้งแต่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาที่เราเจอกับเอ่อโรคระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยจีนยังเป็นประเทศเอ่อไม่กี่แห่งในโลกนะครับที่ยังมีการล็อกดาวน์ ในบางพื้นที่อยู่นะครับก็คือถ้ามีการเจอผู้ติดเชื้อในจำนวนที่สูงขึ้นกว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้เนี่ยเขาก็จะมีการล็อกดาวน์ทันทีเลยนะครับซึ่งนโยบายที่เขาใช้เนี่ยเขาก็เรียกว่า Zero COVID นะครับซึ่งเป็นนโยบายที่อยากจะให้ผู้ติดเชื้อโควิดเป็นศูนย์นะครับซึ่งไอ้เจ้านโยบายนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในปัจจัยนะครับที่ ฉุดรั้งนะครับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนพอสมควรเลยในช่วงสักปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็กดดันตลาดหุ้นจีนฮ่องกงด้วย ซึ่ง พัฒนาการที่ที่เราเห็นเริ่มดีขึ้นเนี่ยก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับว่า ทางกระทรวงสาธารณสุขของจีนเนี่ยเขาก็มีการลดระยะเวลาการกักตัวนะครับของคนที่ไป ประเทศจีนนะครับก็จากสิบวันเหลือแปดวันนะครับซึ่งก็เป็นครั้งแรกเลยในรอบหลายหลายเดือนนะครับซึ่งเราก็มองว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับการยกเลิกนโยบายที่เป็นปัญหาอย่าง Zero COVID ตรงนี้นะครับแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีเรื่อยมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนจนมาถึงในเดือนธันวาคมเนี่ยอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ทางการประชุมการหารือทางเศรษฐกิจนะครับของรัฐบาลจีนเนี่ยก็ มีแผนที่จะ ควบคุมนะครับใช้มาตรการควบคุม Zero COVID เนี่ยที่มีการผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยก็เผยว่าจะมีแผนที่จะเพิ่มการฉีดวัคซีนนะครับในกลุ่มผู้สูงอายุด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็น development ที่ค่อนข้างดีมากนะครับในในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็เราก็คาดว่าเนี่ย ทางรัฐบาลจีนน่าจะมีการยกเลิกนโยบาย Zero COVID ตรงนี้เนี่ยในช่วงสักไตรมาสหนึ่งของปีหน้า นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับประเทศจีนก็คือเรื่องของการจัดระเบียบที่เริ่มคลี่คลายขึ้นนะครับก็คือถ้าเราจำกันได้เนี่ยในช่วงสักปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับในช่วงนั้นเนี่ยที่คุณแจ็คหม่าเนี่ยมีประเด็นนะครับซึ่งกับทางทางการจีนนะครับแล้วก็ทำให้ตัวบริษัท Ant Group ที่เป็นบริษัทลูกของ Alibaba เนี่ยถูกระงับการ ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นฮ่องกงออกไปนะครับจนมาล่าสุดเนี่ยเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับดูเหมือนว่าการสอบสวนเนี่ยบริษัท Ant Group เนี่ยในเรื่องของการ ไอ พี โอ เนี่ย จะเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับก็คือทางการจีนเนี่ยก็ได้มีการปรับบริษัท Ant Group ไปจำนวนหนึ่งซึ่งก็ถือว่าไม่ได้มีนัยยะสำคัญมากต่อรายได้ Alibaba นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่าการจัดระเบียบเนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณที่ทุเลาลงแล้วก็ จะเป็นบวกนะครับต่อพวกหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีด้วยในในระยะข้างหน้านะครับก็ โดยสรุปเนี่ยก็คือในเชิงนโยบายของจีนเนี่ยเรื่องของ การควบคุมโควิดดีขึ้นนะครับเรื่องของการจัดระเบียบหุ้นเทคโนโลยีก็มีสัญญาณดีขึ้นเช่นกันครับคุณแพน
ค่ะ ถือว่าเป็นปัจจัยที่เชื่อว่านักลงทุนหลายๆท่านรอคอยนะคะ แล้วก็สุดท้ายมาถึงวันนี้สักทีนะคะ ที่จะช่วยเปิดนะคะ ทำให้ทิศทางของความน่าสนใจในการลงทุนในจีน หรือแม้กระทั่งฮ่องกงเองก็ดีดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เราไปเจาะลึกกันในตลาดหุ้นฮ่องกงกันบ้างดีกว่า เพราะมันมีปัจจัยบวกต่างๆเหล่านี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น มันจะส่งผลดีต่อโอกาสการลงทุนในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังไงบ้างคะ
ได้ครับคุณแพนก็ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะวิเคราะห์การลงทุนในในหุ้นฮ่องกงนะครับเราก็ต้องดูเศรษฐกิจเศรษฐกิจจีนเป็นหลักเหมือนกันนะครับเพราะว่า รายได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของบริษัทในฮ่องกงเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังมาจากประเทศจีน นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแนวโน้มเศรษฐกิจจีนในปีหน้าเหมือนกันนะครับซึ่งคาดการณ์เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะ กลับมาฟื้นตัวเด่นในปีหน้านะครับหลังจากที่ ค่อนข้าง ทรงๆในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับซึ่งหลักๆเนี่ยก็เป็นเรื่องปัจจัยที่ผมได้เล่าไปนะครับเรื่องของการเปิดประเทศนะครับในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยที่คาดว่าจะเป็นการหนุนการบริโภค ท้องถิ่นในจีนเนี่ยกลับมาฟื้นตัวเด่นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชากรจีนเนี่ยมี ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเนี่ยยิ่งมีการถ้ามีการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยผมก็เชื่อว่าการบริโภคเนี่ยจะฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งเศรษฐกิจจีนเนี่ยในปีหน้าทาง Morgan Stanley เองเนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะโตประมาณสัก ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนก็ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของมูลค่านะครับมูลค่าของหุ้นฮ่องกงเนี่ยณ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่น่าสนใจนะครับ มูลค่า พี อี เนี่ยยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ประมาณสักลบหนึ่ง เอส ดี ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ลงทุนยาวได้นะครับก็เลยมองว่าเศรษฐกิจจีนปีหน้าเนี่ยน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้เด่นนะครับแล้วก็มูลค่าของหุ้นฮ่องกงเนี่ยยังอยู่ในระดับที่น่าสนใจยังไม่ได้แพงมากถึงแม้จะเริ่มฟื้นตัวในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ามองว่าเป็นโอกาสในการลงทุนของหุ้นฮ่องกงนะครับในปีหน้าค่อนข้างสดใสครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดนะคะ ที่เราคาดหวังการฟื้นตัวในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็เริ่มเห็นสัญญาณเป็นบวกมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ น่าจะสามารถเริ่มต้นการลงทุนได้ บางคนบอกว่าเริ่มต้นได้ตั้งแต่ต้นเทรนด์เลยด้วยซ้ำไปนะคะ คาดหวังกับการฟื้นตัวในอนาคตข้างหน้านะคะ ทีนี้เรามาดูกันบ้าง พอเราไปเจาะลึกในตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยนะคะ มันมีทางเลือกการลงทุนอะไรที่น่าสนใจบ้าง หรือแม้กระทั่งหุ้นเด่นเนี่ยนะคะ ที่สามารถรับกับปัจจัยอานิสงส์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ค่ะ
ครับเอ่อผม มองเป็นสองกลุ่มนะครับที่
ค่ะ
ที่น่าสนใจในในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เกี่ยวกับการเปิดเมืองนะครับหรือกลุ่มที่คาดว่าจะได้รับอานิสงส์จากการเปิดเมืองเนี่ยก็อาจจะมีสี่ตัวหลักๆนะครับก็คืออย่างตัวแรกก็คือตัวยำไชน่านะครับอันนี้ก็จะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
การบริโภคในจีนก็คือเป็นเจ้าของพิซซ่าฮัทนะครับหรือว่า เค เอฟ ซี ในจีน ซึ่ง ถ้าการบริโภคในจีนฟื้นกลับมาเนี่ยผมเชื่อว่าตัวยำไชน่าก็จะได้รับประโยชน์นะครับแล้วก็อีกตัวก็คือตัวเหมยตวนเหมยตวนนี้ก็เป็นธุรกิจส่งอาหารในจีนแล้วก็มีธุรกิจ จองที่พัก โรงแรมต่างๆด้วยซึ่ง ถ้าการท่องเที่ยวกลับมาตัวนี้ก็จะได้ประโยชน์นะครับส่วนอีกสองตัวที่เหลือเนี่ยก็เป็นตัว Anta Sport นะครับอันนี้ก็เป็นผู้จำหน่ายเครื่องกีฬานะครับคล้ายๆ Nike กับ Adidas ก็เป็นแบรนด์ของจีนแล้วก็ตัวสุดท้าย เอ็ม ที อาร์ เนี่ยอันนี้ก็เป็นบริษัทคล้ายๆรถไฟฟ้านะครับ บี ที เอส ในบ้านเรานะครับก็จะเป็นกลุ่มเปิดเมืองที่ผมชอบแล้วก็อีกกลุ่มนึงเนี่ยก็คือกลุ่มเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีเนี่ย ก็บริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะครับอย่าง Alibaba Tencent NetEase หรือ เจ ดี ดอท คอม นะครับก็เป็นสองกลุ่มหลักๆที่ที่ผมชอบนะครับแต่ถ้าใคร ไม่ถนัดลงทุนหุ้นรายตัวนะครับก็อาจจะลองดูทางเลือกนะครับเป็นการกระจายลงทุนผ่านตัว ดี อาร์ ซี เอ็น Tech ศูนย์หนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะประกอบด้วย หุ้นเทคชั้นนำที่อยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทชั้นนำของจีนนะครับอย่าง เจ ดี ดอท คอม นะครับ Tencent Xiaomi นะครับก็อยู่ใน ตัวดัชนีห้างเส็งเทคนะครับซึ่งเป็นดัชนีอ้างอิงของตัว ดี อาร์ ซี เอ็น Tech ศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนี้ก็สามารถลงทุนได้ผ่านตลาดหุ้นไทยนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ใครที่ไม่ถนัดลงทุนหุ้นรายตัวครับคุณแพน
นะคะถือเป็นทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะเจาะลึกลงไปนะคะทั้งในกรณีของหุ้นรายตัวหรือว่าตัว ดี อาร์ ด้วยนะคะก็สามารถศึกษาแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันไปได้ที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะคุณพี
ครับยินดีครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพน
ถือเป็นปัจจัยบวกนะคะที่ช่วยสนับสนุนทำให้เศรษฐกิจจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะน่าจับตามองมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะแล้วก็จะเอื้ออานิสงส์นะคะเข้าไปในทิศทางของการลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องทั้งการเปิดเมืองแล้วก็หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะที่น่าจะได้รับอานิสงส์จากปัจจัยต่างๆเหล่านี้แหละค่ะสำหรับทางด้านของตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะนำมาฝากกันค่ะในช่วง Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตามกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร